วันนี้ก็เดี๋ยวจะให้มาดูroutine ชีวิตผมแบบ New Normal นะครับ ตื่นแล้วเราต้องไปออกกำลังกายนะครับ ช่วงวิ่งเนี่ยปกติแล้วมันจะน่าเบื่อมากต้องวิ่งเป็นชั่วโมงเลยนะ ก็เลยต้องหาเพลงฟังก็เลยได้หูฟังมาอันหนึ่งที่มัน work มากๆเลยนะครับ มันเป็นของ Sony WF-XB700 นะครับ คือข้อดีของมันอันเนี้ยก็คือผมเป็นคนฟังฮิปฮอปใช่ไหมพอฟังฮิปฮอปปุ๊บเนี่ย มันต้องการความแบบ extra bass คืออยากได้ย่าน low ที่มันแน่นๆ ย่าน low มันชัดปุ๊บใช่ไหมเวลาเราวิ่งหรืออะไรแล้วคนอื่นวิ่งด้วยในฟิตเนสเราจะไม่ได้ยินคนอื่นไปด้วยนึกออกไหมมันจะอยู่ในเหมือนโซนตัวเองอะไรเงี้ยแนะนำนะครับใช้งานก็ง่ายมากคือเราวิ่งไปใช่ไหมแล้วก็หยิบมาใส่ปั๊บปั๊บไม่มีหลุด แล้วก็วิ่งไป ความพิเศษของมันคือมันมี driver ขนาด 12 มิลอยู่ข้างในนี้ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวที่ขับแบบย่าน low ต่างๆ ในหูฟังออกมาด้านเพลงออกมาอะไรอย่างเงี้ย รู้ไหมทำไมต้องเช็คในหูฟัง
ทำไม
ข้อดีของมันคือมันมี extra bass อย่างที่เคยบอกไปว่าทำเพลงแนวฮิปฮอปใช่ไหมถ้ามันมี extra bass มันก็จะดีตรงที่เราจะแก้ถูกต้องอ่ะเวลาเรา mix พลาดหรืออะไรเงี้ยเราสามารถแก้ได้แล้วข้อดีคือเราไม่ต้องมีมอนิเตอร์ใหญ่แบบพกไปข้างนอกไงอยู่ข้างนอกเราก็ฟังเช็คได้ตลอด วันนี้ใช้ทั้งวัน
อืม
แบตไม่หมดเลย แบบหาซื้อง่ายมีหลายสีด้วยไปเลือกสีที่ตัวเองชอบ
อืม